วัดบ้านเด่นนะครับ เด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งใน จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านใดที่มาเที่ยว เชียงใหม่ไม่ควรพลาดวัดนี้นะครับ นะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลกับเขื่อนนะครับเขื่อนแม่งัด เขื่อนแม่งัดก็จะอยู่ ด้านตรงภูเขานั้นนะครับ เขื่อน ที่เขื่อนก็จะ มีการล่องแพด้วยนะครับมีแพ ไปทานอาหารไปนอนพักในเขื่อนในแพได้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ของ เชียงใหม่นะครับ สถานที่ครับ สวยงามมากครับ นะครับ เนี่ย พระวิหารนะครับสวย สวยงามจริงๆ เป็นไม้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ นะครับท่านใดที่จะมาไหว้ พระธาตุประจำปีเกิดนะครับที่นี่จำลองมา เอาไว้ทุก พระธาตุนะครับทุก ทุกปีเกิดเลยนะครับ มาไหว้สักการะได้ที่นี่นะครับ วัดบ้านเด่น อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีพระวิหารตั้งเรียงกัน นะฮะสวยงามนะครับ เป็นไม้นะครับสวยมากเลยครับ แนะนำเลยนะครับท่านใดที่มาเที่ยวที่ เชียงใหม่ไม่ควรพลาด สถานที่แห่งนี้นะครับ วัดบ้านเด่น พญานกหัสดีลิง บันดลโชคนะครับ อันนี้พญานกหัสดีลิง มิ่งมงคลนะฮะ ด้านโน้นก็กำลัง ก่อสร้างนะฮะ เก่งฮะช่างสร้าง สร้างได้สวยงามครับ อันนี้พระวิหารหลวงนะครับ พระวิหารหลวงพระเจ้าตนหลวงตาคำ นะฮะก็ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับ สวยจังเลย สวยงามมากครับ กำลังสร้าง ยังไม่แล้วเสร็จ ใหญ่โตมาก